การลดน้ำตาล ข้อหนึ่งอ่ะ
อืม
ข้อหนึ่งนะพี่เราต้องกินอาหารให้ได้แบบสองหนึ่งหนึ่ง
อืม
สองหนึ่งหนึ่งคืออะไรแบบนี้ค่ะ จานข้าวเราใช่ไหม
อืม
ครึ่งหนึ่งปุ๊บ อันนี้ให้เป็นผักผักอะไรก็ได้นะ
อืมอืม
อีกครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนนี้จะเป็น โปรตีน โปรตีนประกอบไปด้วยอะไรไข่นะพี่
อืม
ไข่สองฟองก็ได้นะ
อืม
ไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลนะคะ
อืม อืม
ไก่ ไก่นี่เป็นเนื้อไก่หนังลอกออกก็ดี เพราะกลัวไขมันเนาะถ้ากลัวไขมันนะคะ
อืม อืม ปลา
ปลาถูกต้อง ลูกชิ้นใช่ไหม
ลูกชิ้นไม่ใช่ใช่
ไม่ใช่เออ ปูอัดใช่ไหม ตอบได้ค่ะพี่ไม่ใช่
อืม
เก่งมาก ปูอัดไม่ใช่ ไส้กรอกอะไรใดๆ ไม่ใช่ ไส้กรอกอีสานใช่ไหม ใช่โปรตีนไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะ ต่อมาอีกหนึ่งส่วนคือครึ่งของครึ่งจาน ตัวนี้นะพี่นะคืออะไร
อืม อืม
คือคาร์โบไฮเดรต อีตัวเนี้ยสำคัญ คาร์โบไฮเดรตประกอบไปด้วยข้าวพี่
อ้าว
ข้าวขาว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เอาช้าๆชัดๆนะ
อืมอืมอืม
ข้าวขาว ข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรก็ได้
อืม
คำถามคือข้าวขาวกับไรซ์เบอร์รี่เนี่ย ไอ้ดำๆเนี่ย
อืม
เออ มันต่างกันยังไง อีตัวเนี้ยมันจะอิ่มนานกว่า
อืม
อันเนี้ยถ้าข้าวขาวหรือข้าวเหนียวเนี่ย
อืม
มันจะทำให้น้ำตาลมันขึ้นสูงกว่ามันจะทำให้หิวไว
อืมอืม อืม
มันจะทำให้น้ำตาลเยอะ
อืม
ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เอาไรซ์เบอร์รี่
ไรซ์เบอร์รี่
ไรซ์เบอร์รี่เนี่ย
อืม
หรือข้าวกล้องก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ
อืม
เอาข้าวขาวก็ได้ โอเคไหม
อืมอืม
อ่ะบางคนบอกว่าน้องพี่กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวได้ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ได้ เส้นวุ้นเส้นอะไรก็ได้ มันก็คือให้เทียบเท่าเป็นจานนี้
อืม อืม
ทันเนาะ อ่ะ ขนมปัง ขนมปังก็ใช่ ขนมปังหนึ่งแผ่นได้ไหม
อืมอืม
ได้แต่พี่ให้ balance กินนี้ ข้าวก็ต้องตัดออกทันไหม
อืมอืม
นี่คือกินเรียกว่าสองหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูภาพนี่คือภาพ
อืม
ผักสองส่วนพี่ จะผัดผักจะอะไรก็ได้ผักตำลงตำลึงอะไรก็ได้ที่พี่ทำ
อืมอืม ครับ
อันนี้แบบชาวบ้านเราเนาะ
อืมอืม
โปรตีนก็ไข่ไก่ปลาหมูปลาทงปลาทูกินได้หมดเลยนะคะ
อืม
คาร์โบไฮเดรตคือข้าวแป้งน้ำตาลนะ
อืม
หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ อันนี้ชาวบ้านเราเห็นไหม
อืมอืมอืม
อันเนี้ยลวกผักผักแตงกงแตงกวาใดๆ
เออ
อันนี้ไข่ปลาอะไรก็ได้
อืม
คาร์โบไฮเดรตก็คือข้าวเด้อ
ไรซ์เบอร์รี่
อันเนี้ยทำแบบนี้จ้ะ อีกสำคัญอย่างหนึ่งเวลากินพี่ต้องกินเป็นมื้อๆ อันนี้เช้า
อืม
เช้าเสร็จปุ๊บก็คือกินเที่ยง
อืม
เสร็จปุ๊บก็กินเย็น
อืม
คนส่วนใหญ่ที่เป็นน้ำตาลสูงคือกินตลอดเวลา
อ๋อ
น้ำตาลก็ขึ้นไง ทันไหม
แต่พี่เป็นพี่ไม่ค่อยกินพร่ำเพรื่อ
อ่ะ ไม่กินพร่ำเพรื่อดี
เช้ากลางวันกลางวันทุกเย็น
มันก็เลยลดไงน้ำตาลพี่ก็เลยลดไง อ่ะ โอเค ข้อต่อมานะคะ ข้อแรกคือทานอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่ง สรุปนะพี่นะ ข้อสองคือกินเป็นมื้อๆ
อืม
เขาเรียกว่าสี่
อืม
สี่ สิบสอง
เออเออ
นะคะ ข้อสามก็คือให้มีการออกกำลังกาย
อืมโอเค
ออกกำลังกายแบบบางทีแบบพี่ไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายเดินค่ะ สามสิบนาทีพอ
พี่ทุกเย็นไปโยนใบตองเดิน
เดิน โยนไปตองเยี่ยมมากนะคะ
โยนเยอะ
อ่า ข้อสี่นะคะ นอนค่ะ นอนนะสำคัญ บางคนอดนอนยังไงก็ขึ้น
โอ้ไม่เคย
อันนี้ดี สุขภาพพี่จะดีขึ้น
อืม
ข้อห้านะคะ หลีกเลี่ยงหมดเลย เหล้าบุหรี่ใดๆขนมกรอบแกรบน้ำบงน้ำหวานตัดให้หมด
อืมไม่กิน ไม่กินอืม
นะคะ ข้อหกนี่คืออารมณ์ อารมณ์อย่าเครียดมาก อันไหนที่ไม่ดีขาว
ไม่เคยเครียดเลย
ลบๆตัดออกให้หมดจบ
อืม
เออ อย่างเงี้ยน้ำตาลพี่ก็จะลดเทคนิคในการลดน้ำตาลง่ายๆนะคะ
อืม
อื ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่หลายคนเผชิญแล้วไม่รู้จุดว่าจะทำยังไงนะ
อืมอืม